มันไม่มีใครสามารถ ร่างตามใจปรารถนาของตัวเองได้ อย่างที่จะเรียกว่าเป็นตัวของตัวเอง เพราะไม่ได้ร่างเก็บไว้ใช้ในบ้านแต่เป็นการร่างเพื่อไปใช้กับคนทั้งประเทศ
สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่คือ Face Time นาทีเผชิญหน้า คุณผู้ชมประกาศแล้วนะครับ คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญทั้ง ยี่สิบเอ็ด คน ใครได้เป็นประธาน ใครได้เป็นกรรมการ ชัดเจนว่าในที่สุดอาจารย์มีชัย ฤชุพันธุ์ก็รับตำแหน่งประธานยกร่างรัฐธรรมนูญ แต่ไม่ใช่ข่าวใหญ่ ชื่อของอาจารย์มีชัยกับตำแหน่งประธานยกร่างรัฐธรรมนูญนั้น มาตั้งแต่ปากซอยแล้วครับ เขาเงื้อกันมาตั้งแต่ปากซอย เห็นชื่อกันมาตั้งแต่ปากซอยแล้วล่ะครับ นาทีที่ประกาศนั้นก็เป็นการยืนยันข่าวก็เท่านั้นเอง ผมถือว่าไม่ใช่ข่าวใหญ่ แต่ข่าวใหญ่จริงๆต้องย้อนกลับไปเมื่อวันศุกร์ที่สองตุลาคม ระหว่างอาจารย์มีชัย ฤชุพันธุ์ กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกและหัวหน้าคสช.ได้ปิดห้องคุยอะไรกัน ผมถือว่าสาระระหว่างบรรทัดตรงนั้นนั่นแหละคือข่าวใหญ่ ในช่วงหน้าเปิดใจ ท่านประธานคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญอาจารย์มีชัย ฤชุพันธุ์ครับ ด้วยความเคารพครับคุณผู้ชมอย่างที่กราบเรียนตั้งแต่ตอนต้นรายการนะครับ อาจารย์มีชัย ฤชุพันธุ์รับตำแหน่งประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญไม่ใช่ข่าวใหญ่ ข่าวใหญ่ต้องย้อนกลับไปเมื่อวันศุกร์ที่สองตุลา ปิดห้องคุยกันระหว่างคนสองคนนะครับ อาจารย์มีชัยกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คุยอะไรกัน ขออะไรกัน ตรงนี้คือประเด็นคือข่าวใหญ่ พบกับอาจารย์มีชัย ฤชุพันธุ์ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณดนัยครับ
ครับ ขอบพระคุณที่ให้เกียรติรายการครับ
ยินดีครับ
อาจารย์ครับย้อนกลับไปเมื่อวันศุกร์ที่สองตุลา ได้มีโอกาสคุยกับท่านนายก ผมเชื่อว่าท่านนายกก็คงจะขออาจารย์ขอแรงๆ อาจารย์รับตำแหน่งหน่อยเพื่อชาติ และผมก็เชื่อว่าอาจารย์ก็ขอกลับบ้างนะครับ ขอกลับเพื่อให้ทำงานได้อย่างสบายใจ เมื่อนายกขอ อาจารย์ขออะไรกลับ
เอ่อเมื่อท่านนายกพูดบอก พี่มาช่วยผมหน่อย
ครับ
ผมก็บอกโอเค ก่อนที่จะให้เหตุผลอะไร ยังไม่ต้องให้ผมถามคำถามผมก่อน
ว่า
มันมีความจำเป็นยังไง
ครับ
ที่ จะต้อง มาเอาผมลงไปทำ
ครับ
ท่านนายกท่านก็ พูดโอ้ย มันจำเป็นเลี่ยงไม่ได้
เลี่ยงไม่ได้
แล้วท่านก็พูดอะไรต่ออะไรซึ่งไม่ไม่ควรจะพูด
ไม่ควรเปิดเผย
ครับ
แต่สักนิดหนึ่ง อะไรที่บอกว่าเลี่ยงไม่ได้ครับ
นี่ครับที่ที่ที่มันไม่ควรเปิดเผย
ตรงนี้ก็คือไฮไลท์ของเรื่องของบทสนทนาที่เปิดเผยไม่ได้
อ่า ซึ่ง ครับ ก็ท่านก็บอกว่ามันมันจำเป็น
ครับ
เอ่อจริงๆผมก็ไม่ได้ซักต่อแล้วนะแต่ท่านก็พูดอะไรของท่าน บางบางอย่างแต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องที่จะมาเปิดเผยได้
ครับ
ผมก็คิดว่า คนขนาดนายกรัฐมนตรีที่เขาเป็นองค์รัฐาธิปัตย์เขาบอกว่ามันจำเป็น เราก็คง ไม่ไม่มีทางเลี่ยงแล้วล่ะ
ครับ
ก็ก็ต้องก็ต้องรับ
ก็ต้องรับ
ก็ต้องรับ
เมื่อนายกขอเพื่อชาตินะครับผมเชื่อว่าและถ้าผมเป็นอาจารย์นะผมก็ต้องขอนายกกลับเพื่อให้ผมทำงานได้อย่างสบายใจขึ้นสักนิดหนึ่ง ขออะไรกับท่านนายกครับ
ไม่ได้ขอเลย
ไม่ขอเลยแล้ว
ผมผมเพียงจะบอกว่า เมื่อเมื่อเมื่อจำเป็นจะต้องทำ ก็ขอให้ทำให้ถูกต้องตามกระบวนการของรัฐธรรมนูญ
ครับ
เอ่อข้อที่หนึ่งก็คือว่า คนที่จะตั้งเนี่ยมันคือคณะคสช
ครับ
ไม่ใช่ท่านนายกเพราะฉะนั้น ก่อนจะเปิดเผยอะไรเนี่ย
ครับ
ขอให้ประชุมคสชเสียก่อน
ครับ
เพราะนั้นอันนั้นจึงเป็นเหตุหนึ่งที่ว่า ทำไมจึงข่าวจึงไม่ออกไม่
ครับ
ไม่มีใครพูดอะไร
ครับ
นะครับเพราะว่า ก็คสชเขายังไม่รับรู้
ครับ
คราวนี้ ถ้า ถ้าคสชเขา ตกลงแล้วเนี่ยมันถึงจะเป็นที่ยุติ
ครับ ครับ
มันก็จะได้ไม่เกิดเหตุเพศภัยอะไรที่หลายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ
จึงพูดกับสังคมได้
จึงจะพูดกับสังคมได้ครับ
นะครับนะครับ ด้วยความเคารพครับวันนั้นท่านนายกเนี่ยเอารายชื่อกรรมการร่างรัฐธรรมนูญอีกยี่สิบคนให้อาจารย์ได้สอบทานได้ดูก่อนประกาศหรือไม่ครับ
เอ่อให้ดู
ให้ดู
ครับแล้วก็ไม่ใช่ยี่สิบก็เยอะกว่า
รวมรวมอ๋อ
เยอะเยอะกว่านั้น
มากกว่ายี่สิบ
อ่าแต่ว่า
เอามาให้ดูและเลือก
แต่ว่ามี มี ชุดที่หนึ่ง แล้วก็ชุดที่สองอะไรทำนองเนี้ยแล้วก็
ครับ อ๋อเหรอครับ
แล้วก็บอกว่า พี่ไปดูแล้วกันว่า ว่า จะทำงาน กับใครได้บ้าง
กับชุดไหนกับชุดไหนสบายใจที่สุดเลยนะครับ
นะ ผมก็บอกว่าผมเองผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้จักใครมาก
ครับ ครับ
ให้เลือกสุ่มสี่สุ่มห้าไปก็คงเดี๋ยวก็จะไปไป ผิดพลาดได้
อ๋อครับ
ก็ก็ถามว่าแล้วใครเป็นคนทำ ทำรายชื่อเหล่านี้
ใครเป็นคนทำโผอ่า
ก็บอกว่าคนที่รู้เรื่องเนี่ยก็มีอาจารย์วิษณุ
ครับ
กับท่านรองประวิตร
อ๋อรองนายกประวิตรครับ
ครับ ท่านก็บอกถ้างั้นก็ลองไปคุยกันไปปรึกษาหารือกันดู
ครับ
ก็ ก็ไปคุยกัน ไปคุยกัน ตอนนี้ไอ้ที่เมื่อกี้คุณดนัยถามว่าแล้วผมขออะไรนั่นนะ
นั่นสิครับ เพื่อความสบายใจ
มัน มันก็ไม่ได้ถึงกับขอหรอกนะครับแต่ว่า
ครับ
ก็คุยกันว่ากระบวนการมันควรจะต้อง ทำยังไง ผมก็บอกว่า ก็ทำทำตามรัฐธรรมนูญ ชั่วคราวที่บังคับอยู่
ครับ ครับ
ซึ่งมันกำหนดไว้สองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือว่า
ครับ
ต้องมีสาระตามมาตราสามสิบห้า
ครับ
อย่างที่สองก็คือต้องไปประชามติ
สองประเด็น
สองสองเรื่องที่ในนั้นมันเขียนไว้
สองประเด็น สองประเด็น
สองเรื่อง
จะยกร่างอย่างไรจะตีลังกาคิดอย่างไรต้องอยู่ในกรอบสิบกรอบตามมาตราสามสิบห้ารัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว
สามสิบห้า
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ มันบังคับไว้
บัญญัติไว้ว่า
ครับ
จะนอกกรอบนี้ไม่ได้
ครับนอกนอกก็ได้แต่ว่าต้องมีไอ้เรื่องเหล่านี้อยู่ให้มันเบ็ดเสร็จ
อีกประเด็นหนึ่ง ต้องมีสิบกรอบนี้
อ่า
จะมีกรอบที่สิบเอ็ด สิบสองอย่างไรก็แล้วแต่สิบกรอบที่บัญญัติไว้ต้องอยู่ต้องครบถ้วน
ก็แล้วแต่ ต้องไม่ขัด ต้องไม่ขัดกับไอ้นั้น
ขณะเดียวกันต้องมีการทำประชามติ
ประชามติ
เรื่องนี้คงต้องกราบเรียนอาจารย์อีกหลายคำถามแน่ๆเพราะมีคนเขาดักคออาจารย์อยู่
อ่า ใช่ใช่
ย้อนกลับมาตรงนี้ก่อนครับอาจารย์ครับตกลงเมื่อวันศุกร์กันนะครับ สรุปก็คือท่านนายกเนี่ย เอาโผคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญให้อาจารย์ได้ดู
ครับ
สองโผด้วยกันโผที่หนึ่งโผที่สอง จากนั้นก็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  ขอให้อาจารย์ไปหารือกับอาจารย์วิษณุและก็รองนายกประวิตร
ครับ
หารือต่อในวันนั้นเลยหรือไม่ครับ
วันนั้นเลย
วันนั้นเลย
ครับ
ก็ก็ก็เป็นอีกวงหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าเพราะเดิมเดิมก็คิดว่า ท่านนายกคิดว่าจะจะประชุมคสช.วันเสาร์
อ๋อครับ
ก็ก็จะต้องทำ คราวนี้พอพอไปคุยกันแล้วเนี่ยก็พบว่า
มันไม่จบ
มันจบ แต่ว่า แต่ละคนที่ถูกพลิกตัดกำหนดชื่อไว้นั่น
ครับ
เขายังไม่เคยมีใครรู้เลย
ต้องมีกระบวนการทาบทาม
เพราะก็จะต้องไปถามเขาซะก่อนว่า
ว่าโอเคไหมโอเคโอเค
ว่าเขาจะเขาจะทำไม่ทำ เพราะว่าพอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะถูกห้ามไม่ให้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไปสองปี
คนที่เข้าเข้ามาทำหน้าที่ในการยกร่างนะครับต้องเว้นวรรคการเมืองสองปีเต็มๆ
ครับ สองปีเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคนหนุ่มมากๆเนี่ย
โอ้โอเค
ที่เขายังมีอนาคตทางการเมืองเขาก็ ก็อาจจะลังเลก็มีหลายคน
อ๋อฮ่าฮ่าฮ่าครับครับ
ที่ที่ ที่พอไปถามเขาเขาบอกว่าไม่ได้แล้วเขาเขาจะเขาจะลงนะ
ครับ โอเค ครับ โอเคด้วยความเคารพครับโผหนึ่งกับโผสองที่นายกให้อาจารย์ดูนั้นนะนะครับมีความเหมือนและมีความต่างกันอย่างไรครับ
เขาก็ไปเอามีรายชื่อของคนที่ผู้ทรงคุณวุฒิอะไรต่ออะไรเนี่ย
ครับ
มากมากมายหลายหลายสาขานะครับใส่เข้ามา
ครับ ครับ
ไอ้ชุดที่หนึ่งนั่นน่ะดูค่อนข้างจะ สมบูรณ์มากกว่า
สมบูรณ์มากกว่า
แต่ว่า มันก็จะมีบางคนที่ว่ามันจะซ้ำกันมันจะอะไรกันอย่างเงี้ยก็ก็ไปคุยกันแล้วก็
ครับ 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 ครับ
ก็เปลี่ยนบ้างนิดหน่อยเติมบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย
เปลี่ยนบ้างนิดในที่สุดใช้โผที่หนึ่งเป็นตัวหลัก
ครับ
มีการปรับรายชื่อตามโผที่สองบ้างเล็กน้อยประมาณนั้นนะครับ
ครับ ครับ
เท่าที่ผมเห็นรายชื่อ สแกนดูคร่าวๆนะอาจารย์ สายจุฬามาเยอะนะอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นนิติจุฬาหรือรัฐศาสตร์จุฬา มาเดี๋ยวเขาจะนินทากันอีกอาจารย์พรางชมพูอีกแล้ว
อ๋อ บังเอิญผมธรรมศาสตร์
ใช่ครับ
แล้วก็ในนั้นก็มีจบธรรมศาสตร์หลายคนเหมือนกัน
แม้แต่ลูกศิษย์อาจารย์นี่สีชมพูทั้งนั้นนะอาจารย์
อ๋อก็ ไอ้นั่นก็เขาเขาก็ไปคงจะไปเลือกตามสาขาวิชาแล้วก็
ครับ
ไป
ครับ
จับขึ้นมาอะไรเงี้ย
ตั้ง ตั้งข้อสังเกตนะครับสายจุฬาค่อนข้างเยอะทั้งนิติทั้งรัฐศาสตร์นะครับแล้วก็สังเกตกันต่อไปว่า นักวิชาการจากสายนิด้าก็เข้ามาหลายคนพอสมควรสำหรับโผสุดท้ายแล้วก็ประกาศกันไป มีหลักหรือมีหลักคิดหรือมีที่มาในการสรุปชื่อเหล่านี้อย่างไรบ้างครับอาจารย์
จริงๆตัวผมเนี่ยไม่ได้สังเกตนะ
ครับ
เพิ่งเพิ่งมาสังเกตจากคุณนายว่าเนี่ยว่าว่ามาจากไหน
ครับ ครับ
ที่ผมรู้ว่าเป็นจุฬาจริงๆเนี่ยก็มีคนเดียวอาจารย์ธิติพันธ์ เพราะเคยทำงานอยู่ด้วยกันในการพัฒนากฎหมาย
ครับ
แล้วท่านเป็นอดีตคณะนิ คณบดีคณะนิติศาสตร์จุฬา
ครับ
รู้ว่าท่านจะมาจากจุฬาแต่คนอื่นเนี่ยผมก็ไม่เคยไม่ได้ไป ไม่ได้เห็นประวัติอะไรว่ามาจากไหนจบจากไหนหรอก
ครับครับครับ
แต่ว่าดูชื่อกับดูไอ้คุณสมบัติว่าเขาถนัดทางไหน
โอเค
เสียมากกว่านะครับ
ครับครับตัดเรื่องสถาบันนะครับอาจารย์
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีจริงๆครับ
ตัดเรื่องสถาบันนะครับอาจารย์แต่ว่าในการจัดส่วนผสมของคณะกรรมการยกร่างเนี่ย หลักคิดมันอยู่ตรงไหนวางไว้อย่างไรครับเช่นต้องมีนักรัฐศาสตร์นักนิติศาสตร์นักเศรษฐศาสตร์อดีตข้าราชการหรืออะไรอย่างไรครับตรงนี้ครับหลักคิดเนี่ยนะครับ
หลัก หลักก็คือว่ามันจะต้องผสมผสานกันระหว่างฝ่ายกฎหมายโดยตรง
ครับ
ซึ่งจะต้องมีทั้งกฎหมายทางทฤษฎี กับกฎหมายทางที่จะเขียนร่างได้
ครับ
ก็ต้องมีรัฐศาสตร์เพราะเรื่องของการเมืองการปกครอง
ครับ
ต้องมีเรื่องการต่างประเทศเพราะว่ามันจะต้องมาดูไอ้เรื่องถึงไอ้ความสัมพันธไมตรีหรือการทำความเข้าใจ
อ๋อครับ อ๋อเข้าใจละเข้าใจละมิน่าจึงมีชื่อ
คือ
ท่านทูตนรชิตสิงหเสนี
ครับ
นี่ก็นิติจุฬานะครับอาจารย์
เหรอครับอ่าผมไม่รู้หรอก <laughs> ไม่ได้ไม่ทราบเลย
อ่ะต่อครับต่อครับ
อ่า อันนี้ นอกจากนั้นก็จะต้องมีฝ่าย ที่เขาอยู่กับ ประชาสังคมที่เขาถนัดเขาเข้าใจอะไรต่ออะไร
ครับ อืม
หรือคนที่อายุน้อยหน่อยพอที่จะ พูดจาภาษา ไอทีสมัยใหม่นี้ได้อะไรทำนองนั้น
อ๋ออย่างเช่นอาจารย์อมรวานิชวิวัฒน์เป็นต้นเนี่ยนะครับ
นะฮะพวกนั้นเขาก็ ผมก็ไม่รู้จักยังไม่เคยเห็นหน้าเลยแต่ว่าเขาก็อธิบายว่าคนนี้เก่งแล้วก็พูดจาคล่องแคล่วแล้วก็
แล้วฮะ
มีเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กอะไรผมก็
คนที่ผมเดานะฮะคนที่เลือกอาจารย์อมรจากรัฐศาสตร์จุฬาเนี่ย น่าจะเป็นท่านรองนายกประวิตรใช่หรือไม่ครับ
อืม ไม่แน่ใจเพราะวันนั้นคุยกันดูแล้วก็ก็พูดถึง เขามีชื่ออยู่ในนั้นอยู่แล้วแล้วก็
ครับครับครับ
ก็พูดกันถึงว่าคนนี้เป็นใครยังไงอะไร
ครับ ไอ้ที่ผมกล่าวเรียนเพราะว่าถ้าใช่นะครับ
แล้ว
ถ้าเป็นรองนายกประวิตรเป็นคนเสนอนะครับ ผมจะถอดรหัสเรื่อง connection ออกเลย
อ๋อ ผมไม่ไม่ทราบเพราะว่า
ครับ
มันมีมีชื่ออยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับ
ครับครับ ตกลงโผหนึ่งโผสองเขย่ากันแล้วก็ตกผลึกในวันนั้นเลยหรือว่าต้องข้ามถึงวันเสาร์ครับ
เอ่อ วันนั้นก็ก็ค่อนข้างจะยุติ
ครับ
แล้วก็ ให้อาจารย์วิษณุไปติดต่อทาบทาม
ครับ ครับ
ว่าแต่ละคนเขาจะขัดข้องยังไงหรือไม่
ครับ ครับ
แล้วก็ทำชื่อสำรองไว้สองสามชื่อ
อ๋อ
เผื่อเผื่อว่ามีบางท่านกันไม่รับ
ไม่รับ ครับ
ก็พบว่า รับหมด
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 ครับ
รับก็
ทีนี้ทีนี้ เบื้องหลังของการพูดคุยระหว่างนายกกับอาจารย์นะครับมีคนดักคออาจารย์เอ่ยชื่อก็ได้ คุณสุริยะใสกตศิลาดักคออาจารย์เมื่อวันศุกร์ อาจารย์ไปขอหนึ่งข้อกับนายกขอไม่ต้องทำประชามติได้หรือไม่แก้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวอีกสักรอบเถอะตัดเรื่องประชามติออก
คุณสุริยะใสนี่
คุณยะใส
เป็นคน สุริยะใส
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 ครับ
ก็เป็นคนเก่งนะเป็นคนดีผมชอบเขาฟังเขาพูด
ครับ
ตอนสมัยเขาขึ้นเวทีอะไรเขาพูดฟังเข้าใจง่าย
พูดเก่ง ครับ
แต่เขาอาจจะไม่รู้จักผม
อืม
ว่า มีแนวคิดยังไงเขาก็เลยนึกว่าผมคงจะอยากทำอะไรง่ายๆซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิด
ครับ ครับ
ตั้งแต่ธรรมนูญการปกครองชั่วคราวในเรื่องประชามติ
ครับ
ผมก็เป็นคนใส่
อืมครับ
เมื่อตอนจะแก้ไขธรรมนูญการปกครองชั่วคราวไอ้ธรรมนูญรัฐธรรมนูญชั่วคราว
ครับ
ก็มีคนจะขอให้ถอดไอ้เรื่องนี้ออก
ครับ
ผมก็ยืนยันว่าถอดไม่ได้
อาจารย์เป็นคนยืนหยัด
ว่าถอดไม่ได้
ต้องทำประชามติ
ต้องทำต้องทำประชามติ
โดยประชาชน
จะเป็นจะตายยังไงก็ต้องทำ
ครับ
มาคราวนี้ที่พูดกับท่านนายก ก็พูดเรื่องนี้
ต้องทำประชามติ
เพราะมีคนไปแนะนำท่านเหมือนกันว่า เพื่อว่าจะได้ไม่ต้องเสี่ยง ต่อการไปทำประชามติ
และถ้าเกิดคว่ำเนี่ย
มันก็จะลำบาก
คสช.จะอยู่ไม่ได้ประมาณนั้นมีคนไปเสนอท่านนายกอย่างนี้จริง
มีมีมีคนท่านก็ปรารภให้ฟัง
ๆครับ
ผมก็บอกว่า ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก
อืม
เพราะว่าไอ้เนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญ กรรมการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นคนยี่สิบเอ็ดคน
ครับ
ร่างแล้วถ้าไปประกาศใช้เลย มันเท่ากับเอาคนยี่สิบเอ็ดคนเนี่ยมากำหนดชะตาชีวิตของประเทศ
ครับ
ไปอีกยาวนานเลย
ครับ
แล้วมันไม่มีกลไกอะไรอย่างชุดที่แล้วเนี่ยมันยังมีกลไกของสภาปฏิรูป
ครับ
ซึ่ง เป็นสมมุติฐานว่ามาจาก คนทั้งประเทศ
ครับ
ก็ยังพอทำเนา
ครับ
แต่แม้กันนั้นอันนั้นก็ยังกำหนดไว้ว่าต้องมีประชามติ
ครับ ครับ
แล้วคราวนี้คนยี่สิบเอ็ดคนเนี่ย ทำแล้วไม่มีสภารองรับไปเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจึงต้องมีประชามติเพื่อให้รู้ว่าแล้วประชาชนเขาคิดยังไง
ครับ
ผมก็บอกว่า อย่าไปกังวล ไม่ว่าเราจะเขียนอะไรเนี่ยถ้าเรามีเหตุผลอธิบายประชาชนเขาเข้าใจได้
ครับ
แล้วประชาชนเขามีลงมติให้ผ่าน
ครับ
มันก็เป็นหลักประกันว่าทุกคนเห็นดีเห็นงาม
ครับ
คนจะได้ไม่มาพูดได้ว่าโอ้ไอ้นั่นคนนั้นคิดไอ้นี่คนนี้คิดแล้วก็มามาบังคับ
ครับ ครับ
ซึ่งไม่ดี
ครับ
ยังไงก็ต้องเป็นประชามติ
ครับ คำถามดังต่อไปนี้ด้วยความเคารพจริงๆต้องกราบอาจารย์หนึ่งครั้งก่อนถามนะครับกลั้นใจถามจริงๆนะครับอาจารย์ครับ บางคนที่เขาไปดักคออาจารย์อย่างนั้นเพราะเขาวิเคราะห์อาจารย์ว่าอาจารย์อยู่กับเผด็จการมาครึ่งค่อนชีวิต ดังนั้นชุดความคิดที่ฝังแน่นอยู่ในตัวอาจารย์เป็นชุดความคิดของเผด็จการดังนั้นจึงจะไปขอกับนายกว่าให้ตัดเรื่องประชามติออกเสียใจไหมครับที่มีคนบางคนที่ไปมองอาจารย์อย่างนั้นครับ
ก็ เป็น
เสียใจไหมครับ
ความเข้าใจผิดของ ของคนที่เขาไม่ชอบนะฮะ
อืม
ผมก็ว่าผมอยู่กับ กระบวนการที่มีสภาผู้แทนราษฎรมาโดยตลอด
ครับ
มีช่วงเดียวเท่านั้นที่ไม่มี
ครับ
คือช่วงที่อยู่กับคุณอนันต์ปัญญารชุน
คุณอนันต์ท่านนายก
ช่วงนั้นนะไม่มีไม่มีไม่มีสภาถ้าจะว่าเป็นเผด็จการโดยสมบูรณ์แบบก็ตอนนั้นแหละ
ยกนั้นเนี่ยสมบูรณ์แบบจริงๆ
เพราะไม่มีสภามาจาก
แต่คนมองข้าม
มองข้าม
แต่คนมองข้ามเออทำไมอ่ะ
เออไม่รู้ผมก็ไม่รู้
บอกว่าคนไทยสองมาตรฐานหรือเปล่าครับ
พลเอกเปรมนั่นก็มีสภาสภาโหวตลงคะแนน มาสมัยท่านชาติชาย
ครับ
นั่นก็สภาล้วน
ครับ
มาสมัยท่าน พลเอก สุจินดาซึ่งมีเรื่องมีราวกันนั่น
ครับ
นั่นก็มาจากสภา
ครับ
ที่ไปโหวตกันขึ้นมาผมก็ไม่ได้รู้อีหนุ่ย
มียุคคุณอนันต์นี่แหละที่ไม่มีสภา
ที่ไม่มีสภา
คนไทยกลับมองข้าม
ครับ
กับชื่นชม เอ๊ะคนไทยสองมาตรฐานหรือเปล่าอาจารย์
นั่นแหละสิแล้วนี้ก็เลยก็เกิดความเข้าใจผิดทีนี้ เขาก็มักจะมองว่า เวลาเขาเกิดปฏิวัติรัฐประหารเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
ผมมักจะเข้าไปเกี่ยวข้อง
นั่นสินั่นนั่นนั่นนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เรียน เรียนคุณดนัยตรงๆนะ
ครับ
ทุกครั้งที่มีข่าวว่า เขาจะปฏิวัติรัฐประหารเนี่ย ตั้งแต่สิบยี่สิบปีเนี่ย ผมก็เสียเงินเสียทองเยอะ
ครับ
หนีไปเมืองนอก
เคยหนีไปเมืองนอกด้วยเหรอ
ผมหนีไปตลอดนะครับคราวนี้ผมก็ไป
เหรอฮะ
ครับผมก็ไม่ได้อยู่
ยุคคสชนี่แหละ
ก็อยู่ไม่ได้อยู่ผมก็ไปพอรู้ข่าวว่าจะมีผมก็ไป ก็เสียตังค์เสียทอง
รู้ว่ารู้ว่ารู้ว่าเขาจะเอา
ก็เขาจะปฏิวัติแล้วก็
รู้ว่าเขาจะเอาบินไปเมืองนอกเลย
ก็ไป ไม่ไม่ใช่รู้ว่าเขาจะเอาแต่มันมีวี่แววว่าท่าทางมันจะไม่ไหวผมก็ไป
ครับ
เพื่อเพื่อจะได้ไม่มา ร่วมรู้เห็นอะไรกับเขาซะ
เอ๊ะทำไมเขาจึงไปวิเคราะห์แล้วก็ไปอะไรต่อมีอะไรกันเยอะว่าอาจารย์มีชัยรู้เห็นกับการยึดอำนาจครั้งนี้ด้วยเป็นคนเขียนอะไรต่อมีอะไรให้กับคณะคสชจริงๆไม่รู้เรื่องมาก่อนเลย
ไม่รู้ ไม่รู้เลย ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
แต่แต่ว่า
แล้วประกาศคสชคราวนี้ส่วนใหญ่
ฮะ
ผมก็ไม่ได้เขียน
ไม่ได้เขียนเหรอฮะ
ไม่ได้เขียนหรอกครับ บาง
รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว
ฉบับชั่วคราวนี้เขียนให้เมื่อเขาเริ่มจะมีกำหนดเพราะว่ามันจะจะเริ่มเป็นทางการเข้า
โอเค ครับ ครับ
เขาก็จริงๆเขาก็ไม่ได้เจาะจงตัวหรอก
อืม
แต่เขาก็ส่งไปที่กฤษฎีกาให้ช่วยเขียนอาจารย์วิษณุ
ครับ ครับ
กับผม แล้วก็คุณพรเพชรเป็นคนเอาไปเพราะเขาเองเขาก็ไม่กล้าเขียน
อ๋อคุณพรเพชร ว่ากันที่จริงถ้าบอก
ผมไม่เคยเข้าไปเลยในคสช
ว่ากันที่จริงนักกฎหมายที่อยู่กับคสชตั้งแต่วันที่ยึดอำนาจไม่ใช่อาจารย์มีชัยต้องบอกว่าเป็นอาจารย์พรเพชรวิชิตชลชั่ย
ไม่ใช่ ใช ใช่
อุ้ยรุ่นพี่นิติผมเองนี่แหละ
อ่านั่นแหละ
ตกลงอาจารย์พรเพชรเนี่ยอยู่กับคณะรัฐประหารตั้งแต่วันแรกเลย
ตั้งแต่วันแรก
ตั้งแต่วันแรกไม่ใช่มีชัยฤชุพันธุ์อย่างที่ก็ไปวิเคราะห์วิจารณ์กัน
นั่นแหละ อ่า ไม่ใช่
อาจารย์วิษณุเครืองามของกระผมนี่อยู่ตั้งแต่วันแรกด้วยหรือไม่ครับ
ไม่ก็ไปก็ด้วยกันกับผม
อ๋อเหรอฮะวันแรกจริงๆมีอาจารย์พรเพชรเท่านั้น
ฮะ คนเดียว
โอเคเข้าใจแล้วจะได้บันทึกประวัติศาสตร์ได้ถูกต้องอาจารย์
ครับ ครับ แล้ว
วันหลังจะได้มี
หลายครั้งนะครับที่ที่เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็
ครับ ฮะ
เราก็เราก็หนีบางทีก็ก็หนีไปแล้วก็เสียตังค์เปล่าเพราะเขาก็ไม่ได้ทำอะไรกัน <laughs> ก็กลับมาอยู่ไปสักพักตังค์หมดก็กลับ
ฮะ
อะไรเงี้ย
ฮะฮะ
แล้วก็พอมีข่าวอะไรก็ไปกันใหม่อีกอะไรเงี้ย
ประเด็นมันอยู่ตรงเนี้ยประเด็นมันอยู่ที่ว่าถ้าอาจารย์ปฏิเสธพวกเขาสักครั้งหนึ่งนะมันจะเกิด record แต่ว่า อาจารย์ไม่ปฏิเสธเขาเลยสักครั้งหนึ่งในที่สุดก็ทำให้เขาอ่ะเขาก็เลยมองภาพอาจารย์อย่างนั้นผมเข้าใจว่าอย่างนั้น
คุณ คุณคิดว่า คุณคิดว่า ทำไมเขาถึงใช้คุณดนัย ในเวลาที่มีข่าวสำคัญสำคัญ
ครับ
เพราะคุณดนัยมีความรู้ความสามารถในตัวของคุณดนัย
ครับ ครับ
คราวนี้ ผมเนี่ยเป็นคนที่ ทำงานด้านการเขียนกฎหมายมาตลอดชีวิต
ครับ ครับ
เรียนก็เรียนด้วยวิธีวิชานี้
ครับ
เพราะฉะนั้นพอมันเกิดอะไรนี้ขึ้นเนี่ยนะมันก็ไม่มีทางหรอกครับเพราะยังไงยังไงฝ่ายที่คนที่เขียนกฎหมายเนี่ยเขาก็ต้องลงไปทำถ้าไม่ทำเนี่ย
ครับ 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 ครับ
มันก็จะออกมาเละเทะซะจนกระทั่ง
ครับ
อาจจะกลายเป็นเป็นอันตรายไป จะยิ่งกว่า
จะ
ผมก็ทำตามตาม
ครับ
ตามไอ้ วิชาชีพ
ครับครับ
แม้กระทั่งที่ผมไปเป็นรัฐมนตรีตั้งแต่ต้นๆก็ไปโดยแบบที่ว่า
ครับ
ก็เราเป็นข้าราชการเขาบอกเฮ้ยไปทำหน่อยก็ก็ไปทำ
ครับ ครับ
ก็เท่านั้นเอง
ครับ จะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนั่นก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ก็ในช่วงสุดท้ายก็ต้องเข้าเข้าไปช่วยประคองเกมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีผลกระทบกับประเทศนะครับ น่าจะเป็นคำอธิบายได้ชัดเจนที่สุดนะฮะอาจารย์เพราะไม่ฉะนั้นมันก็จะไปกันใหญ่ประมาณนั้น อาจารย์ไม่จบ พรุ่งนี้ผมต้องกราบรบกวนอาจารย์อีกสักคืนหนึ่งวันนี้หมดเวลา
ครับ
นะครับอาจารย์ครับขอบพระคุณครับ
ครับครับ ครับ
พรุ่งนี้กลับมากราบอาจารย์อีกวันหนึ่งนะอาจารย์ฮะ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ คุณผู้ชม ไม่จบข้อมูลเฉพาะคืนแรกจากปากอาจารย์มีชัย ฤชุพันธุ์มันทำให้ผมอาจจะต้องกลับไปสอบทานประวัติศาสตร์การเมืองหลายๆหน้ากันใหม่นะครับ พรุ่งนี้กลับมา กราบอาจารย์มีชัย ฤชุพันธุ์กันต่อวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ